สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะวันนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าครับพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดขมนะครับเห็ดขมอยู่ข้าเลยเห็ดเผิ่งขมนะพี่น้องเนาะป่าทางหลังไงครับพี่น้องเอาคู่มาใส่เอาได้ครับวันนี้ บ่เอาหลายหรอกครับเอาจากเครื่องคู่นี่ก็พอเนาะพอได้แกงเนาะครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งว่ามันจะเกิดบ่นะครับเนาะลุงแต่น้ำไหลบ่เคยเข้าป่าโดนแล้วครับลองเบิ่งครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้องดอกเห็ด เห็ดขมอยู่ข้าเนาะนี่ นี่เห็ดเผิ่งขมมาแล้วครับพี่น้องนี่นี่นะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่ครับอีกสองดอก นั่นเนาะ นี่ งามๆเลยครับ ดอกกำลังงามเลยนี่ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ อีกดอกหนึงครับพี่น้องนี่ นี่เนาะ นี่นี่นี่ นี่ครับ เห็ดเผิ่งขมหรือเห็ดขมอยู่ข้านะครับเนาะ นี่ครับ โอ้นี่ครับอีกดอกหนึงหลายเติบอยู่ครับมองนี่ อุ้มนี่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 ดอกงามๆนี่นะครับนี่นี่อีกสองดอกนะครับนี่ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งเนาะ นี่ครับดอกกำลังงามเลยครับ โอ้นี่นี่อีกดอกหนึ่งเกือบบ่เห็นนี่นี่ครับ นี่เนาะ อืมพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ไปไปลุ้นต่อครับพี่น้องหาต่อหาต่อ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง หลายเติบอยู่ครับนี่ นี่ครับดอกกำลัง งามๆนะครับเนาะ โอ้นี่อีกดอกหนึ่งครับมะลีอยู่นี่ มันเหยียบหรือบุนี่ นั่นหักแล้วอาจจะเหยียบแล้วนะครับ มันลีอยู่ใต้ใบไม้ <laughs> มันลีครับพี่น้อง อู้นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ งามๆเลย นี่ครับ มันหาหลีน้ำใต้ใบไม้เนาะ ที่นี่อีกดอกหนึงนี่ นี่ครับนี่ โอ้ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ มีอีกบ่เบิ่งดีๆก่อนเดี๋ยวเหยียบอีกครับ นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึงกำลังงามครับเนาะ นี่ ขาใหญ่ๆพูนอีกดอกหนึงครับนี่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  นี่ครับ พอได้อยู่ได้นี่ครับ ยุ่งกระไร เห็ดก็หายากครับ เอาไปหาต่อครับพี่น้อง นี่ครับอีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เติบอยู่ต้องเบิ่งดีๆนะครับเนาะมันสีคือใบไม้โพด <laughs> สีพ้อนกันกับใบไม้เลยครับเบิ่งบ่ดีบ่เห็นเนี่ยครับ นี่ครับอีกกลุ่มหนึ่ง มาเสียงอยู่ใบไม้นี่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  สามดอกงามๆเลยครับนี่ นี่ดอกหนึ่ง สองแล้วก็นี่ครับ นี่นี่เนาะ สามโอ้ มันหลีอยู่น้ำใบไม้นี่เองครับ หาตังโดน โอ้นี่ครับมาปล่อยกลุ่มหนึ่งครับนี่นี่ นี่ดอกหนึ่งเนาะนี่นี่นี่ นี่ครับพี่ แม่นเบิร์ดครับพุ่น เงาไปพุ่น พุ่นอยู่ไกลพุ่นกับมีครับพุ่นหลายเลยทั้งพี่อีกครับพุ่น นี่ครับมาเบิ้ง เบิ้งใกล้ๆครับ นี่ครับนี่ แม่นเบิดเลยนี่ โอ้อันนี้เถาเน่าแล้ว อันนี้เอาได้อยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่อีกสองดอกเนาะ นี่งามๆครับ นี่อีก นี่ครับ โอ้อุ้มนี่หลายเติบอยู่ เดินดึง นี่นี่ครับอีกดอกนึงน้อยๆนี่นี่ นะครับกำลังงาม กำลังต้มแซ่บ นี่ครับ นี่ เห็ดล้วนๆ นี่ครับ ดอกกำลังกินแล้วพี่น้อง นี่หลายอยู่ครับนี่ นี่ แมนเบิดเลยนี่นี่ นี่ก็แมนครับนี่นี่มันหลีอยู่ใต้ ต้นไม้นี่ เห็ดขมเบิดครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึงน้อยๆสองดอก อยู่ใต้ใบไม้นี่ครับนี่นี่ โอ้ขอท่าขอท่า นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับสองดอกคูงามๆครับนี่ก็อีกดอกหนึงครับนี่ สองดอกนี่นี่ นี่ดอกหนึงนี่ดอกหนึงนะครับ ต้องเบิ่งดีๆนะครับเพราะว่าสีมันคือใบไม้นะครับเนาะ นี่ก็อีกดอกหนึงครับนี่นี่พี่น้องนี่ นี่ ขอท่าอยู่ขอท่าอยู่ นี่อีกครับนี่พี่น้องนี่โอ้มีแต่ดอกงามๆครับนี่อยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึงเนาะนี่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  นี่มันเสียงแล้วมันใหม่ๆ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องนี่นี่อีกดอกนึงครับนี่นี่ งามๆอยู่ โอ้ทางนี้ก็มีครับนี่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  นี่ครับ โอ้เห็นดอกงามๆเลยครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับอีกกลุ่มหนึ่งนี่นี่นี่อยู่ใกล้กันนี่นี่ มันเสียงอยังไต่ใบไม้แบบนี้เนาะ หลายอยู่ด้วยครับนี่ นี่ดอกหนึ่ง วางก่อนนี่นี่อีกดอกหนึ่งครับนี่นี่นี่ วางไว้ก่อน นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้หลายหลายหลายมองนี่หลาย นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ นี่มองนี่ก็แม่นครับพี่น้องนี่สองดอกนี่นะครับ นี่ นี่โอ้โดนๆเข้าป่าหาเห็ดเทื่อนึงกับมัดน้ำกระเจ้าด้วยล่ะนี่นี่อีกดอกหนึ่งโอ้เกือบบ่เห็น ใบไม้มันปิดเนาะมันเสียงไต่ใบไม้เนาะครับเนาะ นี่นี่อีกดอกหนึ่งต้องซ่องเบิ่งเอาครับ นี่ครับ โอ้หลายเติบอยู่หลายเติบอยู่พี่น้อง อืม ได้หลายเอาเด้นี่พูดนะ บนได้หน่อยได้ครับ ได้เป็นโลแล้วมั้งเนี่ยครับ เฮ้ยนี่กลุ่มหนึ่งพี่น้องอันนี้นายเถาเนาะอันนี้บ่เอาเถาแล้วนี่ครับ อันนี้ดอกงามๆอยู่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่ โอ้หลายหลาย นี่ครับ อันนี้ดอกงามๆนะครับเอาเบิด นี่ก็มีครับนี่อยู่ใต้ใบไม้ใต้หญ้านี่ มันหลีอยู่จังซี่แหละนี่นี่ มันหลีค้นนะครับเนาะโอ้เถาดอกหนึ่งเอาดอกเดียว อันหนึ่งเถาแล้วนะครับ ทางนี้ก็มีอีกครับนี่นี่ นี่ครับ นี่ นี่แม่นเบิดเลยครับนี่ ดอกกำลังงามเลยครับ สงสัยเขาเจ้าว่าท่านรู้ว่าเห็ดออก ก็เลยว่าท่านมีคนเข้ามาเนาะ คันหูว่าเห็ดออกป้าแตกแล้วครับตอนนี้ นี่ครับพี่น้องนี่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  นี่นะครับนี่ แล้วก็นี่ แม่นเบิดเลยครับนี่ โอ้หลายอยู่หม้องนี่ นี่ครับ เห็ดทั้งนั้นเลย พุ่นอีกพุ่นนะ พุ่นนะครับนี่ นี่ดอกงามๆครับดอกงามๆนี่อีกนะครับเนาะนี่ นี่ มานมันมานครับพี่น้อง โอ้พุ่นก็มีพุ่นพุ่นพุ่น นี่ครับนี่ครับ นี่ ดอกตุงๆงามๆขายใหญ่นะครับเนาะนี่ แกงแซ่บอยู่ นี่ก็แม่นครับพี่น้องนี่นี่ ดอกกำลังงามวานใบไม้ นี่ครับ ดอกงามๆอยู่ พอได้อยู่ครับนี่ นี่ก็อีกดอกหนึงเนาะดอกไม่ใหญ่นี่ดอกน้อยๆนี่ นี่ครับ โอ้มันสิบ่ได้มันอยู่ได้แหละครับ <laughs> มันพอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ เอาไปต่อครับ โอ้นี่ครับอีกดอกหนึง มันเกิดอยู่เงาน้ำนี่เนาะ งามๆนี่ครับนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ โอเคครับ ไปต่อครับพี่น้อง นี่ครับดอกเห็ด ดอกหนึ่งพร้อมงามนี่ครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งนะครับเนาะนี่งามๆอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้กับแม่นพี่น้องนี่นี่ มันเสียงอยู่ใต้ใบไม้นะครับ นี่ครับดอกเห็ด พร้อมงามนี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้มีแต่ดอกงามๆนี่ครับพอได้แกงเลยครับพี่น้องนี่กำลังพอแกงเลยนะครับ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่ดอกงามๆขาวอวบๆจังซี่เนาะแกงกำลังแซ่บพี่น้องนี่ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง งามๆนี่แหละครับดอก กำลังสีบานขาวอวบๆนี่กินแซ่บครับพี่น้องนี่นี่ นี่นะครับ โอ้พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้พ่อกินแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวสิออกจากป่าแล้วล่ะครับยุงมันหลายครับยุงมันหลายเขามาโดนเติมเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันนอกน้ำกันครับผมไปครับ นี่ครับพี่น้องสรุปผลงานมื้อนี้นะครับเนาะก็ได้หลายเติบอยู่ครับนี่ ได้เกือบครึ่งคู่อยู่ครับพอได้แกงแหละครับประมาณโลนึงนี่แหละครับพี่น้องครับหาไปพอกินนะครับเนาะ อยากหาต่อยดอกยุงมันหลายโพดเรื่องเรื่องมันกัดหนาเต็มขั้นไปหมดเลยครับพี่น้องครับ โอเคครับผม ครับผมพี่น้อง เขาป้าเฮ็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเลยนะครับพี่น้องเนาะถือว่าหมานเติบหนึงนะครับเนาะไม่ได้เขาป้าโดนก็ขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนที่เขามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วจังค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ